بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين والمظلومين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ขอความจำเริญและความสันติจงพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม และเหล่าวงวานอะห์ลุลเบตผู้บริสุทธิ์ของท่าน ก็ขอขอบคุณขอชุกรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้ง สำหรับทุกๆเตาฟีกและความโปรดปรานต่างๆที่ได้ทรงประทานและหยิบยื่นให้กับพี่น้องผู้ศรัทธา โดยเฉพาะกับเตาฟีกแห่งการ ทำความเข้าใจเรียนรู้ถึงหลัก การของ Islam ไม่ว่าจะเป็นหลักศรัทธาและหลัก อะฮ์กามหลักศาสนาบัญญัติและเนื้อหาอื่นๆเพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ และพัฒนาหลักศรัทธาตลอดจนถึงการปฏิบัติต่างๆตามหลักศาสนาบัญญัติให้ถูกต้องและเป็นไปตามพระบัญญัติของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสนำเสนอและพูดคุยกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ท่านผู้ชมและผู้ติดตามที่เคารพรักทั้งหลาย ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับหลักอะฮ์กามของ Islam ดังที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่า หนึ่งในหลักอะฮ์กามที่มีความสำคัญ และหนึ่งในหลักศาสนบัญญัติที่มีความสำคัญ ใน Islam ก็คือเรื่องของการละหมาด การเคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเนื้อหาต่างๆและรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการละหมาดนั้นมีมากมาย มีทั้งเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ เนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวข้องก่อนการเข้าสู่การละหมาด ที่เรียกว่ามุกอดดิมัตของการละหมาด เนื้อหาที่อยู่ในขั้นตอนของการทำละหมาดที่เรียกว่ามุกอรินัตของการละหมาดและเนื้อหาที่มีความเกี่ยวพันว่าจะทำให้ละหมาดนั้นเป็นบาติลละหมาดนั้นเป็นโมฆะ ก็คือมุบติลาตของการละหมาด ทีนี้หนึ่งในปฐมบท หนึ่งในมุกอดดิมาตของการละหมาดดังที่ได้กล่าวไปแล้วบางส่วนในช่วงตอนที่ผ่านมาก็คือการมีความสะอาดการมีฏอฮารัตตามหลักศาสนาบัญญัติ ซึ่งฏอฮารัตตรงนี้ คือหลักความสะอาดตามหลักศาสนาบัญญัติที่ Islam ได้กำหนดไว้ สำหรับการละหมาด หรือและอามันอื่นๆบางประเภทนั้นมีความสะอาดมีฏอฮารัตเป็นเงื่อนไข ทั้งฏอฮารัตบาตินีและฏอฮารัตซอฮิรีก็คือความสะอาดผิวเผินความสะอาดด้านนอก ซึ่งเนื้อหาที่เกี่ยวกับฏอฮารัตบาตินีหรือว่าความสะอาดตามหลักศาสนาบัญญัติภายในนั้นได้นำเสนอไปแล้วว่า มีอะไรบ้างก็คือการทำวูซุการอาบน้ำละหมาด หรือว่าการทำกุศลถ้าหากว่าอยู่ในกรณีที่จะต้องทำกุศลก่อนการละหมาดหรือว่าการทำตัยยะมุมที่มาทดแทน บางกรณีที่ไม่สามารถทำน้ำวูซุได้ที่ไม่สามารถทำกุศลได้ซึ่งนั่นคือรายละเอียดที่เกี่ยวพันกับฏอฮารัตบาตินี ทีนี้มาดูอีกชนิดหนึ่งอีกประเภทหนึ่งของการมีความสะอาดหรือว่าของการสร้างฏอฮารัตให้เกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่การละหมาดเพราะถือว่าเป็นหนึ่งในมุกัดดิมะห์ที่สำคัญของการละหมาด สิ่งที่จะขอนำเสนอและกล่าวกับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านในช่วงเวลาตรงนี้ก็คือ เรื่องของความสะอาดตามหลักศาสนบัญญัติ ภายนอกคือฏอฮารัตซอฮิรี ก่อนทีนี้เราจะต้องมาทำความรู้จักและเข้าใจกับสิ่งที่เป็นนะยิส เพราะ เบื้องต้นที่สำคัญสำหรับทุกๆผู้ศรัทธาทุกๆ Muslim ที่จะต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้ว่าตามหลักชาริอะห์ตามหลักอาการแล้วมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่เป็นนะยิสตามหลักการศาสนา และมีอะไรบ้างเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สะอาดตามหลักศาสนาบัญญัติ ดังนั้น เราจะต้องให้ความสำคัญ เพราะสิ่งนี้นั้นไม่ใช่แต่มีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับการละหมาดเพียงแค่นั้น แต่ทั้งหมด ของสิ่งต่างๆที่ถูกอธิบายและถูกกำหนดให้เป็นนะยิสนั้นมีความเกี่ยวพันกับการดำเนินชีวิตและการใช้ชีวิตประจำวันของมวล Muslim ทั้งหมด เพราะเป็นกรณีที่ Muslim จะต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่แต่เฉพาะในช่วงที่เวลาในช่วงเวลาที่เขาจะทำการละหมาดเพียงอย่างเดียว ดังนั้นเรามาดูสิ่งที่เป็นนะยิส นะยิสคืออะไร นะยิสคือสิ่งที่ถูกกำหนดตามหลักศาสนบัญญัติให้เป็นสิ่งที่สกปรกจะต้องถูกขจัดออกไป เป็นสิ่งที่สกปรกที่หลักการศาสนาได้กำหนดที่จะต้องขจัดสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกก่อนการเข้าสู่การละหมาดและอามัลอิบาดัตอื่นๆที่มีความสะอาดเป็นเงื่อนไข ดังนั้นเมื่อพูดถึงสิ่งที่เป็นนะยิส ก็จะต้องเข้าใจด้วยว่านะยิสคือสิ่งที่ถูกกำหนดตามหลักศาสนาบัญญัติให้เป็นสิ่งที่สกปรกดังนั้นอาจจะพูดได้ว่าบางสิ่งที่โดยสายตาของมนุษย์ธรรมดาอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่สกปรก แต่ตามหลักการชาริอะห์ Islam อาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นนะยิสก็ได้ แต่โดยพื้นฐานโดย ผิวเผินของมันโดยสภาพภายนอกและในสายตาของมนุษย์อาจจะเป็นสิ่งที่สกปรก แต่เราจะพูดถึงสิ่งที่สกปรกเฉพาะสิ่งที่เป็นนะยิสที่ศาสนาบัญญัติ เพียงเท่านั้น และในทำนองเดียวกัน บางสิ่งที่ในสายตาของมนุษย์ ของคนธรรมดาคิดว่าเป็นสิ่งที่สะอาด แต่ตามหลักอะฮ์กามแล้วอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่สะอาดก็เป็นไปได้ อาจจะถูกจัดอยู่ในประเภทของสิ่งที่เป็นชนิดดังนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจเรียนรู้ถึงรายละเอียดอย่างสมบูรณ์ของสิ่งที่เป็นนะยิสเพื่อที่จะจำแนกได้ว่าอะไรที่ไม่เป็นนะยิสอะไรที่เป็นนะยิสและความหมายนิยามที่แท้จริงของความสะอาดฏอฮาเราะห์ตามหลักศาสนบัญญัติคืออะไร ทีนี้มาดูสิ่งที่เป็นนะยิสที่ Islam ได้กำหนด สิ่งที่เป็นนะยิสที่ Islam ได้กำหนดให้เป็นนะยิสที่จะต้อง ระมัดระวังและขจัดออกไปก่อนการเข้าสู่การละหมาดและอามัลอื่นๆที่มีความสะอาดเป็นเงื่อนไขก็คือ มีอยู่ด้วยกัน11ชนิด นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นนะยิสนั้นมีอยู่11ชนิดนอกเหนือจาก11ชนิดนี้แล้วถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งที่สะอาดไม่ได้เป็นนะยิส สิ่งที่เป็นนะยิสมีอะไรบ้าง เรื่องที่1ชนิดที่1ของสิ่งที่เป็นนะยิสก็คือปัสสาวะ 2. อุจจาระซึ่งเนื้อหาและรายละเอียดต่างๆจะตามมาว่าปัสสาวะและอุจจาระและสิ่งที่เป็นนะยิสอื่นๆนั้นมีหลักอะฮ์กามอย่างไรสิ่งปัสสาวะอุจจาระของสิ่งใดที่เป็นนะยิสที่ไม่เป็นนะยิสที่รายละเอียดของมันจะตามมาทีหลังทีนี้เรามาดูสิ่งที่เป็นนะยิสก่อน ดังที่ได้กล่าวไปแล้วสิ่งที่หนึ่งก็คือปัสสาวะ 2. อุจจาระ 3. คือซากศพ 4. เหงื่อของอูฐที่กินของนะยิส 5. อสุจิ 6. เลือด สิ่งที่ 7 เบียร์และเครื่องดื่มชนิดที่สกัดมาจากข้าวบาเล่ที่มีความมึนเมา ชนิดที่ 8 สุราและเครื่องดื่มทุกชนิดที่ให้ความมึนเมา สิ่งที่ 9 สุนัข สิ่งที่ 10 ก็คือ สุกร และสิ่งที่ 11 ชนิดที่ 11 ของประเภทที่เป็นนะยิสก็คือ ตัวตนตัวร่างกายของผู้ที่เป็นกาเฟรผู้ที่ปฏิเสธ หลักศรัทธาของ Islam ผู้ที่ไม่ยอมรับคำสอนผู้ที่ไม่ยอมรับศาสนา Islam ดังนั้นนี่คือ 11 ประการ 11 สิ่งที่ถูกกำหนดว่าเป็นนะยิส ที่ผู้ศรัทธาจะต้องออกห่างและหลีกเลี่ยงปัสสาวะอุจจาระ ซากศพ เลือดอสุจิ เหงื่อของอูฐที่กินของนะยิส เบียร์ สุกรและเครื่องดื่มทุกชนิดที่มีความมึนเมา สุราและเครื่องดื่มทุกชนิดที่มีความมึนเมา ตัวของสุนัขและสุกรนี่คือ 11 ชนิดประเภทที่มีความเป็นนะยิสดังนั้นในสายตาของบุคคลทั่วไปอาจจะมองว่า ตัวของสุนัขสุกร ที่ถูกเลี้ยงไว้ มีสีสันที่สวยงามแต่ตามหลักศาสนาบัญญัติของ Islam ถือว่าสิ่งนี้เป็น นะยิสที่จะต้องขจัดออกและ Muslim จะต้องหลีกเลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงและออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ อย่างที่นี่คือ 11 ชนิด 11 ประเภทของสิ่งที่เป็นนะยิสดังนั้นเราสามารถที่จะเข้าใจได้ว่า นะยิสที่ศาสนากำหนด ถึงแม้ว่าโดยผิวเผินในบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่โดยสายตาของมนุษย์มองว่าเป็นสิ่งที่สะอาดแต่ตามหลักอาการเป็นสิ่งที่เป็นนะยิสและบางอย่างที่สายตาอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่สกปรก แต่หลัก อะฮ์กามอาจจะไม่ได้กำหนดให้เป็นสิ่งที่เป็นนะยิสก็เป็นไปได้ ดังนั้น นอกเหนือจาก 11 สิ่งที่ได้กล่าวไปแล้วที่เหลือนั้นถือว่ามีเป็นสิ่งที่สะอาดยกเว้นว่ามันได้สัมผัสกับสิ่งที่เป็นนะยิสและมีการถ่ายทอดความสัมพันธ์มีการถ่ายทอดสิ่งที่เป็นนะยิสซึ่งกันและกันสิ่งอื่นๆนอกเหนือจาก 11 สิ่งก็จะทำให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นนะยิสด้วยซึ่งเราเรียกว่ามุตะนะยิส ซึ่งรายละเอียดนั้นจะขออธิบายในภายหลัง นี่คือ ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของ Islam ที่ให้ความสำคัญกับความสะอาด ดังนั้นความสะอาด ที่ดีที่ถูกต้องก็คือ Muslim ผู้ศรัทธาจะต้องมีทั้งความสะอาดตามหลักศาสนบัญญัติก็คือหลีกเลี่ยงจาก11ชนิดที่เป็นนะยิสที่ได้กล่าวไปแล้วและนอกเหนือจากนั้นก็มีความสะอาดตามหลัก ปกติทั่วไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะความสะอาดถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการเพิ่มพูนต่อการสร้างพลังอีหม่านศรัทธาของพี่น้องผู้ศรัทธา ทีนี้ เรามาดูรายละเอียดต่างๆแต่ละข้อแต่ละประเด็นที่เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นนะยิส เพราะเราจะต้องเข้าใจว่าเมื่อกล่าวว่า อุจจาระและปัสสาวะเป็นสิ่งที่เป็นนะยิส อาจจะมีรายละเอียดต่างๆที่ตามมาที่บอกว่าอุจจาระปัสสาวะของชนิดใดของสิ่งใดที่เป็นนะยิสและของสิ่งใดที่ไม่เป็นนะยิส ทีนี้ประเภทที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งก็คืออะฮ์กามของปัสสาวะและอุจจาระ อะฮ์กามของปัสสาวะและอุจจาระ ปัสสาวะและอุจจาระของมนุษย์และสัตว์เลือดพุ่ง ที่เนื้อของมันนั้นเป็นฮารามในการบริโภค ปัสสาวะและอุจจาระของมนุษย์ และสัตว์เลือดพุ่งที่เนื้อของมันนั้นเป็นฮารามในการบริโภคถือว่าทั้งปัสสาวะและอุจจาระของสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นนะยิส ดังนั้น สัตว์ที่เนื้อของมันฮาลาลที่อนุญาตให้บริโภคให้ใช้ปรุงเป็นอาหารได้หรือว่าสัตว์ที่ไม่ใช่เป็นสัตว์เลือดพุ่ง ปัสสาวะและอุจจาระจึงไม่เป็นนะยิส เพราะว่าเงื่อนไขคือว่า ของสัตว์ที่เป็นสัตว์เลือดพุ่งแล้วเนื้อของมันจะต้องเป็นฮารามด้วยเมื่อนั้นที่อุจจาระและปัสสาวะจะเป็นนะยิส ดังนั้นสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์ เลือดพุ่งเช่นปลาหรือแมลงหรือว่าสัตว์ที่เป็นที่เนื้อของมันฮาลาลนั้นก็ถือว่าไม่เป็นนะยิสด้วยเช่นเดียวกัน อีกข้อหนึ่ง เนื้อของสัตว์ที่เป็นมักรุห์ เนื้อของสัตว์ที่เป็นมักรุห์ก็ถือว่าไม่เป็นนะยิส ตรงนี้นี่คือรายละเอียดต่างๆที่กล่าวถึงอุจจาระและปัสสาวะ ของมนุษย์ทั้งหมดอุจจาระของมนุษย์ เป็นนะยิสปัสสาวะของมนุษย์เป็นนะยิสแต่ของสัตว์เฉพาะสัตว์ที่ เลือดพุ่งและเนื้อของมันเป็นฮารามถึงจะเป็นนะยิสแต่ถ้าหากว่าสัตว์ประเภทใดที่เนื้อของมันฮาลาล ถือว่า ปัสสาวะอุจจาระไม่เป็นนะยิสหรือว่าสัตว์ประเภทใดที่เนื้อไม่ฮาลาลแต่ ไม่ใช่เป็นสัตว์เลือดพุ่งเป็นสัตว์เลือดเย็นธรรมดานั้นตรงนี้เนื้อของมันอุจจาระของมันอุจจาระและปัสสาวะของมันก็ไม่เป็น นะยิสและสัตว์ที่ เนื้อของมันเป็นมักรุห์ก็เช่นเดียวกัน ในกรณีนี้ อุจจาระและปัสสาวะของสิ่งนี้ก็ไม่เป็นนะยิสนี่คืออะฮ์กามรายละเอียดที่บอกว่า อุจจาระและปัสสาวะ ชนิดใดที่เป็นนะยิสชนิดใดที่ไม่เป็นนะยิสของสัตว์ ส่วนของมนุษย์นั้นแน่นอนเป็นนะยิส ทั้งหมด ทั้งอุจจาระและปัสสาวะของมนุษย์ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่จะขอกล่าวทิ้งท้ายและขอกล่าวทิ้งท้ายและชี้แจงกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านก็คือมูลของนกที่เนื้อของมันเป็นฮาราม นกที่เนื้อของมันเป็นฮารามให้ถือว่า มูลของสิ่งต่างๆเหล่านี้ของนกเหล่านี้สัตว์ปีกเหล่านี้ที่เนื้อของมันเป็นฮารามก็เป็นนะยิสด้วยเช่นเดียวกันแต่ในกรณีนี้ บางตามฟัตวาของบางมัรญะอาจจะถือว่าไม่เป็นสิ่งที่เป็นนะยิสขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องผู้ศรัทธาและท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามตักลีดตามมัรญะตักลีดท่านใดก็ให้ย้อนกลับไปดูคำฟัตวาของมัรญะที่ท่านเป็นผู้ตักลีดตามเขาเพื่อทำความเข้าใจและเรียนรู้ถึงรายละเอียดต่างๆที่มากไปกว่านี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาที่นำเสนอไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านส่วนเนื้อหาอื่นนั้นจะขอนำในช่วงเวลาต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وصدق النية وعرفان الحرمة، وأكرمنا بالهدى والاستقامة، وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين.